ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลายตอนนี้ไปอาตมาจะขอปรารภเรื่องการปฏิบัติตนนี้บาปคำว่าบาปที่บรรดาท่านพุทธบริษัทซึ่งแปลว่าการกระทำความชั่วซึ่งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงยืนยันว่าบุคคลใดถ้าตกเป็นท่าของความชั่ว เวลาก่อนจะตายถ้ากำลังจิตเศร้าหมองมีกำลังใจกังวลอ,อยู่กับบาปตายแล้วก็ต้องตกนรกด้วยความจริงที่บางท่านคิดว่าการตายแล้วไม่เกิดหรือว,ว่าตายแล้วมีสภาพศูนยังไงก็ตามเถอะด้วยความพระพุทธเจ้าทรงยืนยันว่าคนเราตายแล้วต้องมีการเกิด แต่การเกิดนั้นจะเกิดเป็นมนุษย์หรือเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นอสุรกายเป็นสัติสัยก็ถือว่าเกิดทั้งหมดถ้าส่วนดีก็ไปเกิดเป็นเทวดาบ้างเป็นพรหมบ้างถ้าดีถึงที่สุดก็ไปเกิดเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานไปเปงนั้นว่าอาตมาเองก็ขอยืนยันตามที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัส ว่าการตายแล้วเกิดตันมีจริงซึ่งบรรดาท่านพุทธบริษัทสนชายหญิงส่วนใหญ่เวลานี้ก็ปฏิบัติในหลักสูตรของวิชาสามบ้างในหลักสูตรข้อปัญญาหกบ้างสามารถลึกชาติได้การลึกชาติได้วก่อนก่อนจะเกิดเราเคยเกิดไป็นอะไรมาบ้างตายไปอะไรมาบ้างอย่างนี้ทราบกันอยู่แล้ว ก็ไปอันว่ายืนยันตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วได้ว่าการตายแล้วต้องเกิดจริงการที่จะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือไม่นั้นก็เป็นเรื่องข้งบุญและบาปการกลับมาเกิดเป็นมนุษย์นี่ก็ไม่แน่นักว่ามาจากบุญฝ่ายเดียวส่วนใหญ่การเกิดกลับมาเป็นกลับมาเกิดเป็นมนุษย์ก็นำมาทั้งเศษบุญและเศษบาป เศษบุญเป็นปัจจัยให้ทุกคนมีความสุขตามสงคนกระบุญนั้นแต่เศษของบาปเข้ามาครอบงำจิตเมื่อไรทุกคนที่รับผลนั้นก็จะมีแต่ความทุกข์ความเร้าร้อนถ้าหากว่าเราคิดว่าตายแล้วไม่เกิดจิตจะมีความประมาทพลาดจากความเป็นจริงถ้าคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทชายะหญิง ก็จะมีความประมาทในชีวิตคิดว่าเกิดมาแล้วตายก็ศูนย์เมื่อมันจะศูนย์ไปจากโลกนี้ไม่มีการเกิดต่อไปการกระทำความดีหรือการกระทำความชั่วใดๆย่อมมีผลเฉพาะในชาติปัจจุบันเท่านั้นเพราะชาติข้างหน้าไม่มีถ้าคนที่มีกำลังใจดีก็จะสั่งสมความดีเพื่อความสุขของตน คนที่มีจิตหยาบบาปโอสนก็ครอบงำก็อย่าทำแต่ความชั่วสร้างความเร่าร้อนให้แก่ตัวและบคุคคลอื่นถ้าตายแล้วบังเอิญที่ต้องเกิดจริงๆความจริงอาตมาใช้คำว่าบังเอิญเฉพาะบคุคคลที่คิดว่าตายแล้วศูนสำหรับอาตมาเองจริงๆขอยืนยันว่าตายแล้วเกิดแน่การระลึกชาติเราสอนกันได้ ถ้ามีญาติโยมพุทธบริษัททําได้นับแสนถ้าเราไม่มีการเกิดเราจะรู้ชาติด้านบนที่แล้วมาได้ยังไงกรมความมาขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าการเกิดต่อไปมีจริงใครท่านว่าจะว่าไม่มีก็ช่างทนเถิดเรื่องความเห็นอย่าอย่าไปถือว่าเป็นเรื่องผิดเรื่องถูกของใครก็ของมัน อาตมาบวชมาตามหลักสูตรในพระไตรปิฎกซึ่งบรรดาพระทั้งหลายยอมรับว่าเป็นถ้อยคําที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสั่งสอนและก็ปฏิบัติตามพระไตรปิฎกก็มีผลตามนั้นจึงหมดสงสัยในเมื่อเราพูดกันเรื่องเกิดพอสมควรเวลามันหมดไปเกือบจะ5นาทีต้องขอภัยบรรดาแต่พุทธบริษัทในเรื่องนี้ เมื่อเกิดแล้วตายแล้วจะต้องไปนรกบ้างไปสวรรค์บ้างคือไปสู่แดงของความสุขบ้างแดงของความทุกข์บ้างก็ทุกคนก็ไม่มีใครอยากจะพบกับแดงของความทุกข์ต้องการอย่างเดียวคือต้องการพบกับแดงของความสุขเราจะทํำยังไงกันข้อนี้เขมามาด่านตพุทธบริษัททุกท่าน ที่มีความเคารพในพระพุทธเจ้าฟังคำแนะนำของพระเจ้าสักหน่อยหนึ่งแลวลองไปปฏิบัติตาม <c oughs> ถ้าทุกท่านที่ฟังแล้วนำไปปฏิบัติตามได้จริง <c oughs> อาตมาก็ขอยืนยันว่าการเกิดต่อไปข้างหน้าของท่านจะมีกี่ครั้งก็ตามกี่ชาติก็ตาม ขอยืนยันว่าทุกท่านจะไม่พบกัาบาบภรมทั้งสี่คือการเกิดเป็นสัตว์นรกก็ดีเป็นเปรตก,ก็ดีเป็นอสุรกายก็ดีเป็นสัตว์เฉานก็ดีจะไม่มีกระท่านทุกชาติที่เกิดต่อไปและการเกิดขบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายก็จะจำกัดการเกิดเอาเฉพาะการปฏิบัติอย่างหยับหยบ ท่านนั้นหลายถ้าจะมีกายเกิดจริงถ้ากำลังใจของท่านย่อหย่อนปฏิบัติได้ได้แต่ว่าไม่เคร่งเครียดนักคือปฏิบัติได้ไม่ละเอียดนักพอทำกันได้เรียกว่าประเภทเช้าชามเย็นชามแต่ก็สามารถส่งความดีไว้ได้อย่างนี้ถ้าหาว่าท่านจะเกิดใหม่ก็เกิดเป็นเทวดาหรือพรหมเจ็ดชาติ และกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเจ็ดชาติตามหลักวิชาหลังจากนั่งก็เป็นพระอรหันต์เขานิพพานถ้ามีกำลังใจอย่างกลางคือไม่เก่งเกินไปไม่เก่งถึงที่สุดแล้วก็ไม่ลาถึงที่สุด <c oughs> คือล่าประเภททำได้แต่ทำได้อย่างเชื่องชา้ากำลังใจอ่อนๆไม่ถึงอย่างนั้น มีกำลังใจก,กลางๆที่เรียกว่ามีบาร,รมีอย่างกลางอย่างนี้ถ้าจะเกิดเป็นเทวดาหรือพรหมสามชาติจะเกิดเป็นมนุษย์อีกสามชาติเท่านี้ก็เป็นพระอรหันต์เข้านิพพานถ้ามีกำลังใจเข้มแข็งทำได้แบบละเอียดจริงๆอารมณ์สขขมทรงตัวได้อย่างดี <c oughs> ถ้ากำลังใจประเภทนี้เราทำได้ จะเกิดเป็นเทวดาหรือผมอีกชาติเดียวเท่านั้นกลับลงมาเกิดเป็นมนุษย์หนึ่งชาติเป็นพระหันเขาน้านิพพานหลักสูตรนี้มีในพระไตรปิฎกที่พระพุทธเจา้าทรงตรัสว่าให้ทุกคนให้ตัดสังโยชน์สังโยชนี้ถ้าตัดได้สามจะเป็นเบโสดาบันเดสกิทาคามี เพียงแค่เป็นประโสดาบันอย่างหยาบที่เรียกว่าสัตักขตรงต้องเกิดอีกเจ็ชาติเพียงเท่านี้บรรดาท่านพุทธบริษัทอาบายภูมิทั้งสี่กับเราก็ไม่พบหน้ากันแล้วเพระว่าขอบลาบลาบายภูมิได้ท่านสังโยชน์ทั้งสิบรายการนี้มีอะไรบ้างข้อที่หนึ่งสก,กายติธิสองวิจิกิจฉา สามศีลปฏตปร,ะตะปรมารมสามข้อนิตที่อาตมาจะชวนญาติโยมพุทธบริษัทปฏิบัติกันถ้าตัดสมข้อนี้ได้อย่างหยาบก็สามารถหลีกนรกได้นแน่นอนไม่พบหน้ากันแล้วข้อที่หนึ่งที่เรียกว่าสก,กายะติทิซึ่งมีความเห็นว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นข้อเรา รื่เรามีในร่างกายร่างกายมีในเราอย่างนี้เป็นต้นหรือว่ามีความรู้สึกว่าร่างกายนี้มีสภาพไม่ตายมันจะทรงอยู่ตลอดการตลอดสมัยไม่เสื่อมไม่ตายไปจากโลกนี้หรือว่ามีความเห็นว่าร่างกายนี้นอกจากจะไม่ตายแล้วมันก็มีแต่ความสะอาดนี่ืว่ามีความสะอาดน่ารักน่าชม น่านิยมทุกอย่างไม่มีส่วนใดส่วนหนึ่งไปของโสโครกแล้วก็มีความรู้สึกว่าร่างกายนี้เป็นเราเป็นของเราเรามีด้ร่างกายร่างกายไมีในเราความรู้สึกในสกายยทิฏฐิอาตมามาตั้งไว้จงสามระดับก็เพราะอารมณ์อย่างนี้มีความรู้สึกไม่เสมอกันถ้าอารมณ์ขั้นบาโสดาบันหรือสกิทาคามี จะมีความรู้สึกเป็นเพียงว่าร่างกายนี้ต้องตายถ้ารมณของพระอนาคามีจะมีความรู้สึกว่าร่างตากายนี้นอกจากจะตายแล้วมีสภาพเสื่อมไม่เที่ยงเป็นทุกข์และสลายตัวในที่สุดร่างกายของคนก็ดีของใสก,ก็ดีวัตถุธาตุใดๆก็ดีไม่มีคำว่าสะอาดมีแต่ความคำว่สกปรกน่าเกลียดน่าชังอย่างยิ่ง มีความรังเกียจในการที่จะมีร่างกายต่อไปอีกอ,อันนี้แปรอารมณ์ของพระอนาคามีถ้าเป็นอารมณ์ของพระอรหันต์จะมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้ไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราฉะนั้นยังขอชนบรรดาท่านพระธบริษัทเอาเขาขปฏิบัติแค่เบื้องต้น ยึดอารมณ์ของระโสดาบันเข้าไว้เราจะเป็นระโสดาบันนิสกิทาคามมหรือไม่นั้นไม่สำคัญอย่าคำํำนึงถึงว่าเราจะต้องเป็นระโสดาบันบ้างเป็นสกิทาคามมบ้างถ้ามีความรู้สึกอย่างนั้นความประหมาดจะเกิดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทคิดว่าเราดีแล้วถ้าบังเอิญเราไม่ได้เป็นจริงๆ ถ้าพลาดพลั้งตายลงไปอาจจะไปอาบายภูมได้ฉะนั้นการปฏิบัติจริงๆให้ต้องการแต่ผลอย่าคิดว่าตนเป็นอย่างนั้นคิดว่าตนเป็นอย่างนี้จะกลายเป็นคนมีมานะทิฏฐิซึ่งเป็นกิเลสหยาบทำปัญญาให้ถอยหลังกรงความว่าสังโยชน์สิบรายการก็คือหนึ่งสก,กาญติฏฐิ มีความรู้สึกว่าร่างกายที่มันจะไม่ตายร่างกายสะอาดร่างกายเป็นเราเป็นพวกเราเรามีในร่างกายร่างกายมีในเราวิจิกิจฉามีความสงสัยในพระพุทธเจา้าในพระธรรมคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าสงสัยความดีของพระอริยสง ไม่ตกลงว่าเราจะยอมรับนับถือหรือไม่มศีลปต์ปรามาตรไม่ตั้งใจรักษาศีลอย่างจริงจังรักษา,สาศีลประเภทศีลหัวเต่าคือผกเข้าผกออกประเดี๋ยวก็ส่งตัวบ้างประเดี๋ยวก็ไม่ส่งตัวบ้างสันยศเข้าดีศีกามฉันทะ มีความหลงไหลใฝ่ฝันในรูปสวยเสียงเพราะกลิ่นหอมรสร่อยสัมผัสระหว่างเพศที่เรียกว่าติดหลงไหลใฝ่ฝันอยู่ในกามารมณ์สัญญอดข้อที่หปฏิฆะมีอารมณ์ข้องใจไม่พอใจคือมีความโกรธความไม่พอใจอยู่เป็นปกติยังเหลืออยู่สัญญอดข้อที่เขอโทษขอโทษข้อที่ห รูปราคะมีความลหลงไหลใฝ่ฝันในรูปในรูปที่เป็นวัตถุหรือรูปฌปานข้อข้อที่เจ็ดสงสัยใฝ่ฝันในรูปคือสิ่งที่ไม่มีรูปหรืออูรปูปฌปานว่าดีเลิศประเสริฐแล้วข้อที่8 มานะยังมีการถือตัวถือตนว่าเราดีกว่าเขาเราเสมอเขาเราเลวกว่าเขาอุททจะข้อที่9้าอุเทจะยังมีมอารมณ์ฟุ้งซ่านไม่มั่นใจในตัวเองว่าเราจะไปนิพผ่านดีหรือไม่ไปนิพผ่านดีไปได้แน่หรือไม่ไปได้แน่เอาแน่นอนใจจะตใจขายความเข้มแข็งข้อที่สิบอวิชา อวิชานี้ยังมีความหลงไหลใฝ่ฝันในมนุษ์สโลกเทวโลกสัพพมโลกยังเห็นว่ามนุษย์สสโลกเทวโลกสัพพมโลกเป็นของดีต้องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะรวมความว่าสัญญ์ดังสิบรายการนี้เป็นเครื่องดึงเราให้เวียนว่ายตายเกิดตายแล้วก็เกิดเกิดแล้วก็ตายไม่ใช่เกิดจากมนุษย์ตายเป็นมนุ์ตายจากมนุษย์เกิดเป็นมนุ์ไม่ใช่อย่างนั้น ตายจากมนุษย์แล้วอาจจะเป็นสัตว์นรกก็ได้ปีกก็ได้สุรกายก็ได้สัตติฉันก็ได้เป็นเทวดาหรือพรมก็ได้เป็นอะไรก็ได้สุดแล้วแต่ความดีถึงความชั่วภาพบรรดาท่านพุทธบริษัทหรือบรรดาเพื่อนพิสุสมณเนรสามารถตัดสสงโย์ได้ถึงสิบรการพระพุทธเจ้าทรงเรียกว่าพระอาหารหันต์เป็นผู้ตัดกิเลสเป็นสมุเทเฉตุอรหรันต รวมความว่าเราจะไม่พบกับคำว่าการเวียนว่ายการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุเอรกายเป็นสัตดีัานการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาและผมไม่มีอีกแล้วไปอยู่นิพพานอย่างเดียวมีแต่ได้เปมีแต่ความสุขสมราญไม่มีความทุกข์เป็นที่ป่ารวมความว่าวันนี้หรือว,วันต่อไป ก็ยังไม่ชวนบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทและเพื่อนปริโสมเนนเป็นพระนาคามีหรือเป็นพระอรหันต์ก็ยังไม่ชวนทุกท่านเป็นปสดาบันสิกขาคามีจะชวนแต่เพียงว่าเรามาเอากันอย่างนี้ดีกว่าในเมื่อพระโสดาบันก็ดีพระสิกขาคามีก็ดี ท่านสามารถหลีกนรกได้เด็ดขาดถึงยังไงก็ตามท่านไม่มีโอกาสลงนรกได้อีกนรกก็ไม่เกิดเป็นเปรตก,ก็ไม่เกิดอสุรกายก็ไม่เกิดเป็นสติฉันก็ไม่เกิดจะมีแดนที่ไปที่มาระหว่างเทวโลกกับมนุษสโลกเท่านั้นเป็นอนวตาตัดอบ,บายภูมิได้เด็ดขาดเราต้องการกันแค่นี้ก่อน ทางนี้เพราะอะไรเพราะดาญาโยงพุทธบริสัทคนดีเพื่อนบิสุสมาเนรง็็ดีอาตมาเองก็ตามสำหรับอาตมาจริงๆมีความรู้สึกว่าเวลานี้เป็นเด็กอ่อนยังเป็นเด็กอ่อนอยู่ยังไม่กล้าต่อสู้อารมณ์ที่เข้าไปถึงความเป็นพระอรหันต์เราเป็นเด็กเล็กมีกำลังน้อยๆย,ยกของเบาๆก่อน อันดับแรกลองยกสัญญาต่างสามรายการออกจากใจก็คิดว่ายังไงยังไงเราก็ไม่ไปนรกกันก่อนไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสติฉานกันก่อนดีกว่าเอาอยังไงกันดีตั้งต้นกันจุดนี้ธรรมดาแทนพุทธบริษัทผู้ปฏิบัติเป็นกรรมฐานการปฏิบัติเป็นกรรมฐานในหลักสูตรก็วิชาสามก็ดี อภิญญาก็ดีไปสมิทายานก็ดีหากว่าท่านได้สองในวิชาสามห้านาวิญญาหกหรือสม,มาบัตแปด 8. แต่ว่าท่านไม่สามารถจะตัดสังโย์สามรายการให้พ้นจากใจได้ท่านก็ยังเป็นเหยื่อของอบายภูมินรกเปน็นต้นเราก็มาลองดูมันยากหัอกไหม ยากหรือไม่ยากมาลองพิจรารณากันดูหนึ่งสกกายติทิเอาตัวนี้เข้ามาตั้งก่อนอารมณ์ขั้นต้นเขว่าโสนดาบันกสิกทาคามีท่านมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตายและบรรดาเพื่อนบิสุสมณันเองก็ดีญาติโยมพุทธบริษัทก็ดี มีความรู้สึกเหมือนพระโสดาบาันสกิทาคามีไหมท่านมีความรู้สึกว่าตัวท่านเองท่านจะตายไหมแต่ก็บางทีหลายๆท่านอาจจะลืมคิดว่าเราจะต้องตายเป็นปีๆก็ได้บางทีเกิดไปสิบปียี่สิบปีลืมนึกถึงว่าชีวิตมันจะต้องตายอันนี้เป็นของธรรมดาของพวกเรา ญาติโยงก็เหมือนกันเพื่อนบิณฑษ์สมัเองก็เหมือนกันอารมาก็เช่นเดียวกันเราก็พวกขี้หลงขี้เลวเหมือนกันตอนนี้ไปเรามาตั้งต้นกันใหม่ดีไหมว่าตอนนี้ไปก่อนจะหลับเราจะคิดไว้ว่าหลับคราวนี้จะได้ตื่นเห็นพระ้าทิศวันใหม่หรือไม่ก็ไม่ทราบแล้วอาจจะต้องตายระหว่างการหลับด้วยก่อนสว่างก็ได้ พอเสว่างแล้วตื่นขึ้นมาก็มีความรู้สึกว่าเราจะเห็นได้เห็นเวลากลางคืนข้างวันคือคืนวันนี้ละไม่ก็ไม่ทราบพอชีวิตในช่วง12ชั่วโมงของกลางวันเราอาจจะตายก่อนก็ได้ตามที่พระพุทธเจ้าทรงตัดว่าชีวิตเป็นของไม่เที่ยงแต่ความตายเป็นของเที่ยง เรื่องความตายาที่บรรดาท่านพุทธบริษัทจงอย่าคิดว่าคนคิดถึงความตายที่ต้องงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินไม่สั่งสนความดีอันนั้นผิดองค์สมเด็จพระธรรมสามิสรทรแนะนำว่าคนที่นึกถึงความตายเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความแกล้วกล้า ประกอบกิจการงานทุกอย่างตามหน้าที่ครบถ้วนเพราะไม่แน่ใจว่าจะตายเมื่อไรสมมติว่าท่านมีสามีหรือพัญญาและมีบุตรธิดาอยู่ด้วยมีคนคนที่ต้องอุปรัมภ์ถ้าเราประมาทในชีวิตคิดว่าแก่สัก60ปีหรือ70ปี80ปีหรือร้อยส0งปีจะต้องตาย เราก็จะไม่สั่งสมสวไว้ทรัพย์สินไว้เพื่อลูกหลานยังคิดว่ีนานเราจะตายไม่เป็นไรในวางนี้ทำกินพอกินไปวันวันหนึ่งก็ได้ถ้าบังเอิญมานปุ๊บปั๊บตายไปก่อนละ่ะลกูกหลานไม่ลำบากหรือเราเองก็ลำบากเพราะเรามีทรัพย์น้อยพอจะตายขึ้นมาจริงๆจิตก็มีความกังวลทั้งลูกทั้งหลาน ตัวจิตกัางวลนิรันดาแทนพุทธบริษัทจะทําให้เราต้องลงอบายกรมิหากว่าเราไม่ประมาทในชีวิตคิดว่าอาจจะตายวันนี้ไว้เสมอแล้วก็หาทางรวบรัดสิ่งใดที่จะสร้างทรัพย์สมบัติได้เกิดขึ้นสําหรับทําทุนทาร้อนไม่เพื่อเรายัางยามป่วยที่ยามแก่ในเวลาที่มันตายไปแล้วรูกหลายไม่ลำไม่ลาบากในการจัดการศพ ในการเป็นอยู่ในเบื้องหน้าแล้วก็หาทรัพย์สมบัติมาตางกําลังที่พึงหาได้หาจนเต็มความสามารถด้วยความไม่ประมาทในชีวิตอย่างนี้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ตายทรัพย์สินที่เราหาได้ก็จะสร้างความสุขให้เกิดขึ้นกับเราในปัจจุบันในเมื่อว่าเราคิดว่าเราจะตายแล้วรู้ว่าตายแล้วถ้าทําความชั่วจิตชั่วเราต้องไปอบัยภูมิ มีการเกิดเป็นสัตว์นรกเป็นต้นเราก็จะละจากความชั่วนั้นตั้งหน้าตั้งตาทำดีพูดดีคิดดีคนที่ทำดีพูดดีและคิดดีคนประเภทนี้เป็นที่รักของคนทุกคนในโลกไม่มีคนเลวที่ไหนที่เห็นว่าคนพูดดีทำดีคิดดีเป็นคนที่น่าเกลียดที่ต้องการประกาศไป็นศัตรู ถ้าคนที่มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์บรรดาเต็มพุทธบริษัทใครเขาก็รักคนทําดีคนพูดดีและคนคิดดีเพการทําดีเป็นการกระทําที่ไม่เบียดเบียนบุนนคคลอื่นให้มีความทุกข์คนก็ดีใส์ก็ดีไม่มีความทุกข์เพราะการกระทาของเราพู้คนการพูดดีคนก็ดีใส์ก็ดีในโลกจะไม่เกิดความลาบากือดร้อนจากคาพูดของเรา คนที่คิดดีคนไรสัตว์ในโลกจะไม่เกิดความลำบากยากแค้นเมียตรายเพราะความคิดของเราเราเองก็มีแต่ความสดชื่นคนอื่นเห็นเข้าก็มีการชื่นเจ้าชื่นอ,อกชื่นใจอยากคบหาสมาคมไปที่ไหนก็มีตมิตรเป็นที่รักถ้าอย่างนี้บรรดาแทนพุทธบริษัทคนที่คิดว่าจะต้องตายแล้วเกรงว่าจะไปอาบาัยภูิ ต่างคนต่างทำดีต่างคนต่างพูดดีต่างคนต่างคิดดีอย่างนี้เจอกันก็มีแต่ความเป็นมิตรไม่มีใครคิดเป็นศัตรูต่อกันพูดก็พูดราจาที่เป็นศิรักษิงกันแลกกันการกระทําก็ทําไม่ไม่ขัดใจกันไม่ขัดขวางไม่มีการกันแกล้งกันช่วยเหลือกันความคิดก็ไม่หมกมุ่นไปในอารมณ์ที่เศร้าหมอง อย่างนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท <c oughs> เลือเพื่อนเพื่อนวิสุทธิ์สมเดเห็นด้วยไหม <c oughs> ว่าก่อนจะตายและไม่ทันจะตายเราก็มีความสุขแล้ว <c oughs> ความสุขเจอจนเจอหนึ่งจากหนึ่ง <c oughs> การเห็นหน้าเรายิม้มแย้มแจ่มใสเข้าหากัน <c oughs> ทุกคนก็มีแต่ความสดชื่น <c oughs> ถ้ามีการขัดข้องในทรัพย์สินและสิ่งของต่างๆต่างคนต่างยื่นโยนซึ่งกันและกัน สงเคราเสนอเสื่องกันแาะกันอย่างนี้ความทุกข์ยากมันก็ไม่มีกำลังใจก็ดีมีได้คิดถึงความเป็นมิตเสื่องกันแาะกันอย่างนี้บรรดาท่านพระภิกษุสมณีทั้งหลายและญาติโยมพุบริษัทคนคนคิดว่าเราจะต้องตายในเมื่อว่าคิดว่าจะต้องตายแล้วเราก็ตั้งใจว่าการ <aine S 1> ตายของเราคนนี้จะเกิดจะตายเมื่อไรก็ตามที จะตายระยะไหนก็ตามคิดว่าพร้อมจะต,ตายวันนี้ไว้เสมอเราก็ทําดีทุกจุดความเดียนดัดแรกบรรดาเต็มพุทธบริษัทจะทําอะไรดีจะทําอะไรเป็นจุดแรกดีก็ขอยืนยันยึดเอาสังโยข้อดีสองที่เราเรียกว่าวิจิกิจฉา ทำลายวิจิกิจฉาให้พ้นจากกำลังใจของเราคำว่าวิจิกิจฉานี่แปลว่าสงสัยคือสงสัยในความดีของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าสงสัยในความดีของพระอริยสงฆ์มีพระอรหันต์เป็นต้นสงสัยว่าพระพุทธเจ้านมีจริงหรือไม่จริง ถ้ามีจริงๆพระพุทธเจ้าทัานดีไหมคําสอนของพระองค์ดีจริงๆหรือเปล่านี่สงสัยสงสัยคําสอนนี่สงสัยพระธรรมเลยแล้วสงสัยว่าพระอริยสง์ในพระพุทธศาสนานี่มีหรือไม่มีนนัๆเข้าก็เลยคิดว่าไม่มีตัวสงสัยพระพุทธเจ้าจริงๆก็ไม่มี พระไตรปิฎกที่มีอยู่อ่านกันอยู่ก็เป็นพระไตรปิฎกโกหกหมดเทศใครเขียนขึ้นมาก็ไม่รู้ก็เขียนแบบโกหกโกหกขึ้นมาบราโลกนั้นมีโลกนี้มีระลึกชาติได้ไม่ได้อิจิปาถหกันไปเลยสงสัยพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนาที่ก็บอกว่าพระสงฆ์พระสงฆ์ไม่เป็นพระสงฆ์จริงๆหรือว่าเป็นตัวเบียดเบียนประชาชน ทำให้สังคมมีความทุกข์มีความเล้าโลนเพราะพระไม่เห็นจะทำอะไรได้แต่บินาบาตแล้วก็กินกินแล้วก็นอนนอนก็บินาบาตแล้วก็บอกบอกุญบอกบุญบ้างเลี่ยนไรกันบ้างจีปาถะมีแต่พูดไปพูดมาแล้วก็พูดไปไม่เห็นมีอะไรให้เกิดประโยชน์ไม่สงสัยเลยไม่เชื่อเสเลยลักษณะอย่างนี้เป็นสัโยชน์ข้อที่สอ ที่ทำให้ทุกคนเราต้องลงอบายภูมิขอยืนยันว่าถ้ามีอารมณ์อย่างนี้ต้องลงอบายภูมิเป็นสัตว์รกเป็นเปรตประสุรกายเป็นสติฉันแน่นอนถ้าถามว่าคนที่ก็มีความรู้สึกอย่างนี้แล้วไม่ไปนรกมีไหมก็ต้องตอบว่าไม่มีเว้นไว้แต่ว่าจะมีเวลาส่วนใดส่วนหนึ่งแม้แต่เป็นเวลาน้อย มีความเชื่อมีความเริ่มใสเข้ามาเพียงเล็กน้อยตายปุ๊บปั๊บในขณะนั้นอาศัยจิตจิตมีความเริ่มใสในพระพุทธเจ้าเป็นต้นและก็ไปสวรรค์ชั่วคราวใช้เวลาไม่นานก็ลงปอมนรกไปอรับ,บันดาท่านพุทธบรัตย์นั่นไหลายสำหรับเบื้องต้นวันนี้ก็พูดกันมากไปกว่านี้ไม่ได้เวลาก็หมดแล้ว เมื่อหมายบอกเวลาเข้าจุดเส้นดำอดีชี้บอกบทเวลา30นาทีแล้วใจอาตมาก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์ผลผล,ลจงมีแดดบรรดาแต่พุทธศาสนิกชนผู้รับฟงังทุกท่านสวัสดี